ก็เป็นเรื่องที่เขาว่าเลยครับ เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ว่าผมอะถ้าผมมีแฟนผมรักแฟนมาก
อืม
ผมก็อยากให้แฟนปรึกษาปัญหากับผมทุกเรื่อง
อืม
ผมต้องรู้ทุกเรื่องของแฟน บางทีแฟนแบบ ไม่สบายใจหรืออะไร ผมก็อยากแบ่งเบาภาระเขาครับ
อืม ทำไมมันหนักหนาถึงขั้นแบบว่าเราแบบ
อย่างที่เขาบอกว่าไม่อยาก กลัวเราไม่สบายใจเขาก็เลยเลือกที่แบบ
ถึงขั้นลบรูปอะไรอย่างงี้เลย อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่แบบมันเป็นโมเมนต์หวานของเราในการลง
อ๋อไอเรื่องประเด็นลบรูปเนี่ยจริงๆมันเป็นความผิดผมเองแหละครับพอดีผม พอดีผมวันนั้นผมรู้สึกว่าผมถามอะไรเขาไปแล้วมันไม่ได้คำตอบ มันได้แต่คำขอโทษกลับมาอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆวันนั้นผมก็อยากได้คำตอบแต่ว่าพอดีวันนั้นเป็นวันที่เขาอะทำงานหนักแล้วเขาเบลอๆครับเขาก็เลยตอบอะไรผมไม่ได้
อืม
ผมก็เลย อารมณ์ชั่ววูบอะครับพี่อารมณ์น้อยใจอารมณ์แบบโกรธนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยแบบอารมณ์ชั่ววูบก็เลยลบรูปไป
แต่ยืนยันว่าไม่ได้
แต่ผมก็ไลน์ไปขอโทษเขานะครับพอเกิดเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ตอนนั้นผมไม่ได้คิดถึงจิตใจเขาพอพอมากลับไปคิดดูแล้วแต่ผมผิดเต็มๆเลยที่ผมลบรูปเพราะว่าผมทำร้ายจิตใจเขาอะไรเงี้ยขอโทษแฟนคลับด้วยที่ที่ทำให้ผิดหวังแต่จริงๆลบลบรูปไปมันก็ลงใหม่ได้พี่
แต่ยืนยัน
เออ แล้วลงยังครับ
อืม
ยังไม่มีเห็นแบบวี่แววที่จะลงเลย
ฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอระยะเวลาที่มันเหมาะสมครับรอที่เราเคลียร์กันลงตัวเดี๋ยวก็ลงรูปเหมือนเดิมแน่ๆ
เออ
ตอนนี้คุยคุยกันถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็เขาก็มาขายของเยอะ
<laughs>
<laughs> เหมือนแบบเป็นแม่ค้าอะไรอะไรเงี้ยมาขาย
ขายของเยอะคือ
เออ
ของเยอะๆอะไรเงี้ยครับแบบอย่างงู้นอย่างนี้นะตอนนี้โหบริการเต็มที่
อืม
ครับ แต่ตัวซันรู้ใช่ไหมว่า
อืม
พี่หอมเวลาจะลงรูปอะไร เขาก็จะสื่อถึงเรา หมายถึงการแบบว่าง้อ
อ๋อเหรอครับก็ก็ก็ดูนะครับก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าเขาจะง้อหรอกเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้งอนไม่ได้โกรธอะไรเยอะคือตอนที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยแบบว่าไม่มีอารมณ์เลยนะเราก็นั่งคุยกันเหมือนที่ผมคุยกับพี่นี่แหละครับ
อ้อ
ผมก็ไม่ได้โกรธเขาผมบอกเขาตลอดว่ายังไงเรายังไงเรารักกันหรือเรายังไงเราก็รักกันอยู่ดีเราไม่โกรธกัน
อันนี้คือเจอกันแล้วใช่ไหมครับ?
อันนี้เจอเจอกันแล้วครับ
แล้วก็คุยเคลียร์กันแล้ว
ก็เคลียร์กันระดับหนึ่งครับเขากำลังเขากำลังบอกว่าให้ผมมาดูเขาหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ดูครับ
แต่อย่างที่เขาบอกว่า
ตกลงสาเหตุคืออะไรคะเรื่องนี้ เออ
สาเหตุนี่มันก็เป็นเรื่องที่ผมบอกพี่นั่นแหละครับเป็นเรื่องของเอ่อผมอยากรู้ทุกเรื่องของเขาแต่บางทีเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากอะไรเงี้ยครับจริงๆผมไม่ได้อยากรู้ไปว่ารู้อยากรู้เรื่องเขาเยอะหรอกครับแต่จริงๆผมอยากแบ่งเบาภาระของเขาบ้างบางทีเขามีปัญหาผมก็อยากเป็นที่ปรึกษาเป็นเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆเขาตอนมีปัญหาแค่นั้นเองครับ
ซันจริงๆปัญหาในปัญปัญหาในครั้งนั้นมันคืออะไรอะไรเงี้ย
แต่เขาก็บอกว่าเพื่อ
อะไรนะครับ
ปัญหาในครั้งนั้นมันคืออะไรที่ทำให้เราแบบ
ตัดสินใจ
เอ้ย เออรู้สึกว่าแบบโกรธเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เรื่องที่เขาไม่บอกผมเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
คือมี มีบุคคลที่ สาม อะไรงี้ เข้ามาเกี่ยวข้องเลยทำให้เรางอนอะไรงี้ไหม?
โอ้ยยืนยันว่า คุณต้นหอมนี่เขาไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ครับเขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักและเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากด้วย
อืม
แต่เขาก็บอกว่าเพื่อแบบให้เราสบายใจเขาก็เลือกที่จะแบบไม่บอกหมดทุกอย่างที่แบบ
<laughs> อืมจริงๆเนี่ยเขา
ถ้าบอกไปแล้วเราจะไม่สบายใจ
เขามองผมผิดไปครับเขามองเหมือนว่าผมเป็นเด็กอะไรเงี้ยอาจจะรับเรื่องอะไรไม่ได้หรือเปล่าแต่จริงๆผมผมบอกเขาเสมอว่าขอแค่ไม่โกหกกันยังไงผมก็รับได้ทุกเรื่อง
ครับ
พร้อมจะช่วยทุกเรื่องด้วย
จริงๆเออเราเราเองต้องปรับด้วยไหมคะอาจจะเข้าใจเขาครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ผมปรับตัวเองมาโดยตลอดครับ อย่างที่บอกคือผมเวลาผมรักใครผมก็อยากให้เขาอยู่อย่างสบายๆ
ครับ
ผมก็ปรับตั้งแต่แรกแล้ว แล้วผมก็ดูแล take care เขาสุดๆอยู่แล้ว
ครับที่วันนั้นเคลียร์เราให้พี่หอมปรับเรื่องอะไรบ้างที่แบบว่าเราแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่เราสองคนเป็นแฟนกันก็ต้องต้องคุยกันทุกเรื่องบอกทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับ ขอแค่ขอแค่รู้อะไรเงี้ยครับ ผมไม่ได้อะไร ผมแค่อยากรู้ว่าความคืบหน้าเขาเป็นยังไง เวลาเขามีปัญหาก็อยากเป็นที่ปรึกษาให้เขาประมาณนี้ครับ
แล้วบอกเขาแล้วหรือยังเอ่ยว่าเราอยากให้ปรับตรงนี้
ครับแล้ว
บอกแล้วครับ ก็คุยตั้งแต่วันแรกแล้วว่าแบบอืมคราวหลังก็แบบขอให้บอกทุกเรื่องได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะเซ้าซี้เขาเยอะจริงๆก็อยากให้เขาบอกเองเพราะว่าเราก็อยากแบ่งเบาภาระให้เขาอะไรเงี้ย
แล้วเขาว่าไง
เขาโอเคครับเขายอมปรับครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงปรับความเข้าใจกันอยู่ครับ
เรียกว่าตอนนี้เราให้โอกาสเขา
เอาจริงๆผมให้โอกาสเขาตลอดอยู่แล้วครับ
หรือว่าไง
เพราะว่าจริง ๆ เรื่องระหว่างเราสองคนมันเกิดจากความรักครับพี่ยังไงมันก็ต้องถ้ามันต้องไปต่อหรือมันต้องจบมันก็ต้องไปต่อกับจบด้วยความรักอยู่ดีครับ
เออ คุยล่าสุดกันวันไหนอะครับที่เจอกัน
คุยกันทุกวันครับ
ที่เจอเพื่อเคลียร์เรื่องเนี้ย
ที่เจอเพื่อเคลียร์นี่ก็เจอ
หลังที่พี่หอมให้สัมภาษณ์หรือว่าไง
เมื่อวาน เมื่อวานก็เจอครับ
อ๋อก็คือยังเจอกันเหมือนเดิมอยู่
เมื่อวานก็เจอ ก็เพิ่งเจอเมื่อวาน แต่จริงๆก็ไม่ได้เจอบ่อยเหมือนแต่ก่อน มีคุยไลน์มากกว่าคุยไลน์มากกว่า
แต่ตอนนี้ถือว่ายังไม่ได้กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าอยู่ในช่วงดูกันอยู่หรือ
ตอนนี้อยู่ในช่วงผมก็ไม่ได้มีใครเข้ามานะครับ ผมก็ยังยังดูเขาอยู่ ยังไงก็มันก็ยังไม่เลิกกันนะครับ ก็แค่มีมีปัญหากันเฉย
เห็นว่ามีเพื่อนเป็นกาวใจด้วยเยอะเลย
ๆอะไรนะครับ
มีเพื่อนเพื่อนเป็นกาวใจเยอะเลย
เพื่อน
มันมันมันหมายถึงอะไรครับ
เหมือน
แบบช่วยคุยช่วยให้เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เยอะเยอะครับโหในใน Instagram นี่คือมีแต่คนเชียร์ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ใน ไอ จี นี่คือแบบมีแต่คนแบบส่ง direct มาหาผมนะ ให้อภัยเฮ้ยโอ้โหครูเยอะมากเลยครับตอนนี้
อือฮึ
ครับที่ยอมใจอ่อนในการคุยกับพี่หอมที่ก็เกี่ยวกับเพื่อนๆด้วยใช่ไหม
โอ้ยจริงๆจริงๆมันอยู่ที่ผมด้วยแหละครับ แล้วก็อยู่ที่เขาอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเรารู้แค่สองคน
อืม อืม
ซึ่งจริง ๆ ถามว่าให้อภัยเขาได้ไหมให้อภัยได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาเป็นคนรักของเรา
อืมแบบนี้เรียกแฟนเต็มปากได้เหมือนเดิมหรือยังครับตอนนี้
แบบนี้เรียกแฟนเต็มปากได้เหมือนเดิมไหมเหรอครับ ก็ขอเวลาสักแป๊บนึงแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเจอแผลสดมา
อืม
ผมไม่ใช่วูล์ฟเวอรีนนะครับพี่ที่แบบแผลสดแล้วมันหายเลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วพี่หอมเป็นยังไงครับพี่สาวคนสนิทเหมือนเดิม
เขาก็เป็นคนพิเศษสำหรับผมเหมือนเดิมอะไรครับ แต่ว่าต้องต้องรอรอระยะเวลาที่ที่ผมจะกลับไปร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติคนเคยโดนทำร้ายมาครับพี่ความรู้สึกมันเสียเนี่ย ถ้าสมมติกลับไปเลยเนี่ยความรู้สึกผมจะไม่เต็มร้อยครับ กลับไปมันก็จะไม่เหมือนเดิมอะครับ ผมอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอยากเป็นให้เรา happy กันลงรูปกันน่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
แล้วอีกนานไหมจ๊ะซัน
เออเรื่องเวลานี่ผมน่าจะไม่นานหรอกครับเพราะตอนนี้ผมก็เริ่มเริ่มมีคำถาม reaction กลับไปแล้วว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาสบายดีไหมอะไรเงี้ยพี่ แต่เหตุการณ์แบบนี้คือแบบ มันทำให้คนมันทำให้มีคนน่ารักน่ารักเข้ามาในชีวิตผมเยอะมากเลยนะครับมีแบบอาจารย์เป็นหนึ่งพี่ตั๊กลีลา
เออ
มีแบบพี่บอยพิษณุอะไรเงี้ยครับ มีแบบโหหลายคนมากที่แบบพี่หมูโพลิพัทอะไรเงี้ยแบบให้คำปรึกษาผมดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ
ครับกับเรื่องนี้มีคนเป็นห่วงแต่อีกคนนึงก็จะแบบมองว่าเรา
อืม จอยกล้องเธอเข้าใกล้มากเลยเนี่ย
อีกด้านเราบอกว่าเป็นการสร้างกระแสกัน
เป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า
โอ้ยจริงๆพูดตรงนะครับคือผมกับต้นหอมเนี่ยเราไม่ได้รักกันเพื่อโปรโมทหรือว่าสร้างกระแสอะไรเลยเราเรารักกันเราคบกันด้วยใจจริงครับ แล้วก็จริง ๆ ผมไม่อยากจะสร้างถ้าสร้างกระแสผมสร้างทางอื่นดีกว่าไหมครับไม่ไม่สร้างให้คนต้องต้องมาด่าผมเยอะขนาดนี้
อืม
พูดจริง ๆ บอกจริงว่าความรักของเราเนี่ยมันมีจริงครับ แล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกกับเป็นมันเป็นความรู้สึกจริง ๆของเราครับ ไม่ได้เกิดจากการสร้างกระแสใดๆทั้งสิ้น
กับคนนี้คือเรียกว่าเราจริงจังแล้วล่ะ
ผมจริงจังตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
อือฮึ
อืม
จริง ๆ ผมเป็นคนจริงจังกับความรักมากคือจริง ๆ เราก็มองถึงอนาคตด้วยกันทั้งคู่อะครับ
อืม
คือถ้ามีแฟนรอบนี้ก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนแฟนบ่อยๆแล้วอะไร
อืม แล้วครอบครัวเราว่ายังไงบ้าง
อืม
เพราะว่าคุณแม่ก็เหมือนแบบจับตามองเรื่องความรักของเราครั้งนี้อะไร
ครอบครัวเขาก็ เขาก็ให้คำสอนนะเหมือนลิ้นกับฟันนะครับพี่มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างไงก็แบบให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะอะไรประมาณนี้
อืม อืม แต่เขาไม่ได้แบบถึงขั้นห้ามว่าจะให้กลับไปคุยกันอีกอะไรอย่างงี้
ที่บ้านผมค่อนข้างจะเสรีครับถ้าผมรักใครแม่ก็รักด้วยอยู่แล้ว
อื
อืม
ขอแค่คนนั้นเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราไม่ไม่เหนื่อยไปกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ม อืม
ตอนนี้เขามีวิธีง้ออะไรแปลกๆ
เออเขาเป็นคนตลกเขามีอะไรมาแปลกๆให้เราแบบ
คุยอะไรอย่างงี้เออ
เขาก็
หลุดขำ
มียิงมุกในไลน์มาบ้างแล้วก็มีโทรคุยก็จะมีเสริมมุกเสริมอะไรมาของเขาตามสไตล์เขาครับน่ารักดีครับน่ารัก
อืม แล้วทำให้เราหลุดขำหลุดหลุด
ใจอ่อน
โอ้ยเรา
อารมณ์
เยอะ
เราไม่ได้ แรกๆเราเย็นชาแหละเพราะเรายังดูดูเชิงเขาอยู่หลังๆมาเราก็ไม่ได้อยากให้เขาเหนื่อยมากครับเพราะว่าจริงๆเขาทำงานทุกวัน
อืม อืม
เออ
เราก็ไม่ได้อยากให้เขามาเหนื่อยกับเรามากจนเกินไปอะไรเงี้ยตอนนี้คือโทรมาได้ไลน์มาได้ตลอดผมก็ยังคุยกับเขาเหมือนเดิม
อืม
ซันคะอย่างที่พี่ม้าบอกว่าแบบพี่หอมสุดกิ๊กอย่างเงี้ยเออเราว่ายังไงบ้าง
ครับ ต่อไปนี้จะ
อืมเรื่องคนอื่นผมผมผมขอไม่พูดดีกว่าครับผมพูดในมุมที่ผมเห็นแล้วกันนะครับคือเขาก็เป็นคนที่จริงจังกับความรักแล้วผมก็มั่นใจว่าเขาไม่มีใครแน่นอนนอกจากผม
กลัวจะมีปัญหากับพี่ม้าไหมอ่ะแบบเขามาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมายถึงตัวเขาเหรอครับ
อืม
พี่ไปถามเขาดีกว่าครับผมไม่กล้าตอบมันเป็นเรื่องของคนอื่นครับ
ต่อไปนี้ซันจะลงรูปคู่เพื่อให้แฟนๆได้ชื่นใจไหมครับว่าคู่เราเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ก็เดี๋ยวเรารอเวลาที่มันเหมาะสมนะครับแล้วก็รอรอรอแผลที่ใจผมมันหายสนิท แล้วผมก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
โอ้